โอเคฮะ สวัสดีฮะตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะกลับมาเล่น Middle Earth Shadow of Mordor กันต่อนะฮะ ตอนนี้เราจะไปทำ quest หลักกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าครั้งนี้เราหมดแต่ทำ side quest เรื่องการฆ่าพวก War Chief กันนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าพวก War Chief อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าก็เก็บไปเกือบหมดแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่คนนะ ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ คงไม่สร้างปัญหาอะไรให้ผม เพราะฉะนั้นเรามาทำ quest หลักกันต่อเลยนะฮะ อ่าชิปตอนนี้เรา รู้จักกอลัมแล้วนะฮะ แต่ใครเคยดู เดอะลอร์ดออฟเดอะริง จะรู้ว่ากอลัมคือใครฮะ ตอนนี้กอลัมบอกว่าจะพาเราไปหาสมบัตินะฮะ มาดูซิว่าเขาจะหาสมบัติให้เราจริงหรือเปล่า เห็นแต่คุยขยะ คุยกระดูก คุยดินอย่างเงี้ย มันซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ย อ่า เราก็ตามมาถึงแล้ว
Desecrate one more body and your corpse will join them.
ถ้าหากไร้สาระแล้วก็ศพของเจ้าจะไปร่วมกับกองกระดูกพวกนั้น อืม ไม่อยากเสียเที่ยวตัวละถ้าหากสังเกตดูนะฮะ ถ้าหากทุกคนเล่นเกมนี้ด้วย จะรู้ว่าตัวเราค่อนข้างหัวร้อนนะฮะ
Treasure from your dream.
อ่า บอกสมบัติของเจ้าที่มาจากความฝันของเจ้าสิ อืม ใช่ เราจะพิสูจน์ตัวเองนะ นายท่าน อ่า อ่า เราจะพิสูจน์ว่าเราคือเพื่อน อ่า กอลัมก็บอกงี้ แต่ผมไม่อยากจะเชื่อมันหรอก อ่า ถ้างั้นก็พาเราไปหามันซะ อ่า ได้ได้ มาสิ ทางนี้ เร็ว มา อ่าฮะ อืม ตามไป เอาเงียบเลย เอาอยู่ข้างบนหรอกเหรอ จะปีนขึ้นไปทำมะเขืออะไรวะ มาทางนี้เร็ว นี่ต้องให้กูปีนด้วยเหรอ โอ้ย อ่ะ จริงอยู่ว่าเราเป็น ranger ฮะ แต่ว่าแบบนี้ก็เหนื่อยนะ ตามกอลัมไปฮะ object ใหม่ฮะ จ้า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 ตามไป โอเค แถวนี้มี orc อยู่ทั่วไปหมดเลย ห้ามโดนเจอตัวนะฮะ ตามกอลัมไปฮะ โอเค ไงเพื่อน มันไปกันแล้วว่าไปสิ โห stealth ภาษาอะไรล่ะเนี่ย กอลัมมันไม่ยอมไปฮะ โอเค ต้องให้ผมนำหรือไง เออ ไป อืม ตรงนี้มีธนูเว้ย Kill the Archer ก่อน โอเค งั้นก็รับไปหนึ่งดอก ไป กอลัม เออ มึงจะร้องเพลงทำไม โอเค ถ้าอยู่ในพุ่มหญ้านี้นะฮะ เรา เราจะไม่โดนสังเกตเห็นง่ายๆ นี่ผมพูดเลยฮะ ไม่ไง headshot อีกสักนัดเถอะวะ ไป โกลัม มันร้องเพลงอ่ะ ผมเลยไม่รู้จะว่าไงดี จะร้องอีกนานไหม โดนจับได้มากูถลกหนังเองแน่ เออ ที่จริงถ้าหากผมยิงกองไฟนั้นระเบิดตู้มเลยนะ โอเค เรามาถึงนี่แล้วไงต่อ อืม มันเถียงกับตัวเองอยู่อะ เดิน ผมเดินช้ากว่ามันนะช่วยไม่ได้ ผมต้องวิ่งหน่อย โอเค เหนื่อยละ ฝนตกด้วย เป็นหวัดไหมเนี่ย เสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว เอาละ ไงต่อ เดี๋ยวรอมันร้องเพลงเสร็จก่อนนะ โอเค มันบอกว่ามันจะรอตรงนี้ Find the Vision Artifact ได้เลย ยุด Wad World โอเค Wad World โอเค
Your friend seems quick to lead us to danger.
Knowledge of my past is worth any trial.
อื ม ทางนี้สิเนาะ อ่า เดี๋ยวผมผมขอขึ้นไป mark จุดบนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าหากขึ้นไปแล้วเราจะได้สามารถ spawn ตรงนี้ได้ด้วย สามารถ fast travel มาได้อะพูดง่ายๆอะ mark จุด fast travel ก่อน เอออยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันมันออกจาก area ผมต้องรีบกลับไปที่ area เพราะถ้าหากออกจากนอก area แล้วก็ quest จะ fail นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ฮะ เหมือนกับครั้งก่อนน่ะ quest จะ fail โอเค ทางนู้นสินะ ได้ไงเจอแล้ว นี่ไง artifact ที่เราหาอยู่อะ อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ เห็นภาพ เห็นภาพทัศนียภาพ เห็น โอ้ ใครเนี่ยตี น่าจะเป็นตัวเอลที่สิงอยู่ในเราอะตีดาบ ออฟ ออฟดาบอยู่กำลังบวกเจ็ดอะโอ้ไม่ใช่คนละคนละ โอเค เราสงสัยตีดาบแหกเลยโวยวาย อ่า ไม่ใช่ละ ผมว่าผมเริ่มนอกเรื่องละ อ๋อ เป็นเมียตีให้ฮะ นี่คือไอ้ตัวที่เอลที่สิงอยู่กับเรา แล้วเราที่เห็นอยู่ในนั้นก็คือเซารอนหรือเปล่าฮะ อืม นี่ก็มอง ภาพไม่ชัด ออกมาเห็นชัดละ ทำไมเอลตาแดงๆนั่นล่ะ เออ ให้อาวุธมา มันคือ นี่ไงที่เราเอาไว้ใช้ ตีเหล็ก
It is so fine a gift.
มันเป็นของขวัญที่ดีมาก อ่ะ เราก็พูดไปอย่างนี้ แล้วเราก็นอนเคลิ้มเลยอะ เดี๋ยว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 มึงมึงอย่าลวนลามกูดิ ตื่นเร็วตัวเราเออตื่นมาเรียบร้อย ไอไอไอโจรไอโจรมานี่โอ้ยเตะเตะคอกูอีก ทาเลียนปล่อยเขา อ้าว มันเตะหน้าผมอ่ะเฮ้ยให้ปล่อยมันได้ไงวะขอสักป้าบได้ปะ
Dreams.
เออ
They offer no answers, only more questions!
These are not mere dreams. With each vision, my power grows stronger.
ทุกๆครั้งที่เห็นภาพนั้นพลังของฉันก็พัดพัดเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้โห อืม กอลัมมารับใช้นี่มาก่อนแล้ว เลนเจอร์นายควรไปได้แล้วแถวนี้มันอันตรายมาก เออ ปุ๊บ แต่มันไอ้นั่นบอกว่าทุกครั้งที่เห็นภาพนะฮะเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเออเจอเจอศัตรูใหม่ด้วยฮะ รู้สึกเหมือนว่ามันจะระเบิดตัวเองได้ เย้ย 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 โอ้ไม่นะ defeat เอ้าโหนี่ต้องสู้เหรอ เฮ้ยแต่ว่าผมรู้วิธีสู้อยู่นะ นั่นไง ไปตายซะ โอ้โหครับ ability unlock เลยครับเยี่ยมมาก นี่แวดเฟช เว้ยมันถึงผมมันถึงผม ไอ้ พวกแกพวกมึง ไปตายซะไป มีเอฟเฟกต์อลังการนะ ไป ไป บึ๊บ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  ธนูหมดโอ้โห เอาไงดีเนี่ยผมออกจากที่นี่ไม่ได้ ผมดูดไม่ได้ด้วยโอ้โหต้องเอาลูกธนูเท่านั้นนะฮะตอนนี้ ลูกธนูอยู่ข้างบนสินะฮึบ ฮึบ ฮึบ มันน่าจะตามมาไม่ได้นะ โอเคนะ ชิบปึ๊บอ่า ขอธนูหน่อยเยี่ยม มันตามมาได้เอ้ย ไปตายไปไป กอลัมมันก็เตือนเราช้าไปว่าที่นี่อันตรายเฮ้ยจุ๊บ คอกอัพ มา ผมจะสโลว์เวลาได้อีกไม่นานนะเนี่ย หนึ่งสอง สาม มา มามายังเหลืออีกที่หนึ่งจุ๊บ อือ success ครับ
That halfling dog will betray us to the Black Hand the first chance he gets.
อย่าง รอเลย
He has no love for the Dark Lord.
โอเคไหม quest เสร็จเลยฮะ ตอนนี้ก็ mark จุด
That creature has a part to play in the fate of all Middle-earth.
ที่นี่ได้ละ ปึ๊บปึ๊บ
I can feel it.
ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค quest เดียวคงไม่หนำใจนะฮะผมรู้ อ่าโอเคอ้าวที่นี่ไม่มีที่ตีเหล็กฮะให้เรา mark จุดไว้แต่ผมว่าเราน่าจะ mark ไปแล้วล่ะโอเคดู map สิ อืม มี quest ใหม่ Eye of Vengeance ทุก quest นะฮะที่มันมีสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยคือมันน่าจะเป็นแบบทุกครั้งที่ทำแล้วเราจะได้ค่า point ของอันนั้นมานะฮะ อ๋อ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นอันนั้นน่าจะช่วย the one the one truth นะ อันนี้อะไรเนี่ย มี quest ใหม่อะ Vendetta Avenge the death of Solid Army by killing Rash the Run โอเค เราจะไปแก้แค้นให้นะฮะ แล้วก็กด Z เพื่อ fast travel ไปตรงนั้น quest แก้แค้นนะ นี่แหละผมชอบ แต่ก่อนอื่นเลยเราได้ ability ใหม่นะฮะ อ่า โอเค กด กดตรงนี้ ตรง X Weapon Rune นี่น่าจะเป็น Appendix ไม่ใช่ อัปเกรดนะ มีอะไรนะ อืม ไม่มี point เลยนี่หว่า ว้าว นี่ไง นี่เราได้ตั้งกี่แล้วเนี่ย Increase maximum L shot อ่า ถ้าเอาอัพอันนี้นะฮะ จะเพิ่มความ จะเพิ่ม L shot เพิ่มขึ้น อันนี้เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดขึ้น ยี่สิบ อันนี้ max focus อ๋อ นี่ทำให้ slow time ได้นานขึ้น อ่า unlock rune slot อ่า อันนี้ unlock rune slot ดาบไปอีกช่องครับ แป๊บเดียวเหลือ สี่สิบ ไปอีกครั้ง progress ยังไม่เสร็จอะไรเลย มันถ้าหากเราทำ progress นี้เสร็จนะฮะ เราน่าจะได้ point มาอัพต่อ โอเค งั้นเรามาดูที่ weapon and rune นะฮะ ดูซิดาบผมมีช่องเพิ่มขึ้นไหม คำตอบคือมีนะฮะ ช่องที่สามแล้วนะครับ กดไปเลยครับ จัดไป ดูซิมีอะไรให้เพิ่มขึ้นบ้าง Recovery all focus and L shot on any last chance success โอ้โห อันนี้โคตรเสี่ยงนะ เพราะว่าทุกครั้งที่มัน last chance นี่คือถ้าไม่ตายก็ไม่ได้เล่นต่อละ L Grace Epic ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ chance to reduce melee damage Receive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายทางกายภาพ การโจมตีปกติ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Never surrounding your gain addition last chance to return the frame combat against Rock อ่ะฮะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มเลือด ห้า ต่อทุกทุกครั้งที่ใช้ Critical Strike ทุกครั้งที่ฆ่า Fury ได้ก็จะได้เลือดอีกหก โอ้ผมว่าเอานี่ดีกว่า อ่า ไปมาดูทางนี้บ้างฮะ อันนี้ต้องอยาก unlock แต่ยัง unlock ไม่ได้ โอเคสำหรับอาวุธอย่างอื่นก็คงจะต้องเอาไว้ทีหลังนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าพอแล้ว ไปทำ quest จุ๊บ มา โอ้พลังแค่เจ็ดเองอะกระจอก มันจะไปแก้แค้นแก ฮึบๆอยู่ในวงนี้สินะ อืม เกมล่าได้เริ่มขึ้นแล้ว ครอกอัพไป ครอกอัพอีกแล้ว ไหนต้องกด นี่ต้องใช้ Red World อะ เห็นตัวแล้ว ไปเขาครับ เราจะบุกแบบซื่อๆหน้าอย่างลูกผู้ชายนะฮะ อย่างนี้เลยฮะโอ้โห ตัวก็จ่อย มึงเป็นผู้นำทัพได้ยังไง ดับไปอีกหนึ่งครับ ดับไปอีกหนึ่งครับ ลูกสุดท้าย อือหือ มา
You! My lads will love cutting you to pieces.
อ่า เรียกผมเหรอ อ่า ฉันจะคำ สับแกไปชิ้นๆ
Ready to meet 'em.
เตรียมตัวจะกลายเป็นเนื้อบดหรือยัง คำตอบคือ พร้อมแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย โชเช โชเช เฮ้ย โชเช นี่ไง อืม มา หลังแหวน อืม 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 มาเยอะแล้ว แล้วไงครับ แล้วไงครับ นี่ไง แสบปวด เอาตายเลย มันจะง่ายไปแล้ว อือหือ เพราะฉะนั้นเองก็ อือหือ slow motion อย่างเท่ครับ ไปตาย ไป ฮะ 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 เอาไปอีก เอา เอาครับ มา หลังแหวน โอ้โห โดนอะไรมาก อยู่ดีลุม ลุมแล้วไงครับ สู้ไหวอ่ะ สู้ไหวอ่ะ เอาไปเลย นี่ฟาดด้วยความโวยวาย ถอยแป๊บนึง ดูดหน่อย เราเป็นเพื่อนรักกัน เรียบร้อยครับ Headshot Headshot นี่ไง นี่ไง โดดนี้ก่อน นี่ นี่ นี่ไง เอ้ยผมเสียเวลาทำไมเนี่ย รีบเก็บรูรีบหนีดีกว่าไหมเนี่ยผมว่า เดี๋ยวนะ Headshot Headshot อืม อุ้ย อะไรครับ วันนี้มาฟอร์มเทพ อืม อะไรเรื่องมาก ส่วนแก ส่วนแกนะนะ มาดูดหน่อยสิ ขอบใจที่ให้ดูด อืม ขอรู้แล้วกัน โอเคฮะ For Vengeance ก็เสร็จ quest ไปแล้วนะฮะ เป็น side quest ที่ง่ายๆ ทำสบายๆ โอเค quest ต่อไป The One Truth ไปทำ quest นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อีกพัน โอ้โห อีกพัน feet เลยเหรอ ไกลพอดูนะฮะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไกลแค่ไหนเราวิ่งได้อยู่ดีฮะ ผมว่าเราได้ท่าใหม่มา แต่ผมไม่รู้วิธีใช้ กดอะไรใช้จำไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย มีรูปดาบหักอะไรตรงนี้ด้วย อ๋อ เป็น quest The Mystery Blade อะไรเนี่ย The Mystery Blade A Fresh Silver Lightning can escape the Dark World Rank is โอ้โห มันบวก point อะรับนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนดูซิมันเป็น quest ทำอะไร ฟิง อ๋อ stealth ต้อง stealth ฆ่าให้ได้อะภายในเวลาสามนาที ได้ครับ
Darkness is the real problem.
มา ฝึกทักษะสินะ เอาไปเลย ผมว่าน่าจะง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย มามามา ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเหรอ อืม
Finally, I'm free.
ผมมีเวลาไม่มาก ต้อง Assassin's Creed สักหน่อย ไม่ได้ ไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดนะ แต่ผมต้องพยายามทำอ่ะ อืม อืม ability gain เลยเห็นไหม ขออีกสักนิดนึง อืม เรียบร้อย เราไม่รู้เรื่อง อีกหกศพ น่าจะง่ายแล้ว โอ้โห อีกพวกนี้มันหันหน้าให้กันน่ะ ผมไปทางไหนดีวะ ไปทางนั้นดีกว่า ผมรู้แล้วผมควรทำอะไร
You think he is with all his fancy moves?
เอาละ เอาละ นี่ครับ Death from above สักเอ้ย Death from above ครับ อีกเจ็ดตัว อีกเจ็ดตัว ใจเย็น ทำได้อยู่แล้ว เวลาเหลือเฟือ โอเค ได้
I swear it was
ปึ๊บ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 เอ้ย ขึ้น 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 ขึ้น
It was more like a
นั่นแหละ
grey skin.
อืม อีกตัว อีกสองตัว ทัน ทัน เห็นแล้ว ข้าเห็นเจ้านะ แต่เจ้าไม่เห็นข้า
Them rumors about rights.
ไม่ต้องเฮ้ย ไม่ต้องเฮ้ย หมดเวลาของเจ้าแล้ว เออ เฮ้ย ถ้าผมเล่นดีๆ ผมว่าผมสเต็ป ผม ผม stealth เก็บได้ทั้งป้อมอ่ะ ทำอาหารอยู่เหรอ
I heard.
จบครับ เรียบร้อย เสร็จครับ ได้ point อ่า ไม่จำเป็นต้องอะไรแล้ว เผยตัวเลย อะไรเนี่ย last chance อ่า เอาเอา last chance ก่อนก็ได้ อืม เฮ้ย ทำไมตาผมเท่ขึ้นเรื่อยๆ ช่างมัน <laughs> ช่างเรื่องตาเถอะ คิดว่าจะไปไหนจ้าอะไรเนี่ย โอ้โห ดูเท่ขึ้นนะ จะไปไหนครับ โอเค เราไปทำต่อกัน quest ต่อ โอเคนะ ต้องทำ quest หลักนะ โอเค อือหือ ผิดทางไหมเนี่ย ต้องค่อนข้างไต่เขาไปเลยนะฮะ แต่น่าจะพอทำได้ ไปกันเถอะ อีชีวิตนี่มันช่างสนุกจริงๆ
I'll spill so much blood.
ไม่รู้เรื่องอะไร ไปละบ๊ายบาย สวัสดีพี่ นี่นี่ นี่ ไอ้เชี่ย โอ้ไอตัวระเบิดนี่มันยังตามมาอีกอือหือหนีละ แค่ทักทายเฉยๆไม่ได้กะจะสู้หรอก อ่าตรงนั้นก็มีนะฮะ ถ้าอยากเพิ่มทักษะหมัดหรืออะไรเนี่ยมันมีให้เราทำหมดแหละ เกมนี้ต้องเน้นทำ side quest อะผมบอกไว้เลยว่าต้องเน้นทำ side quest นี่ผมพูดจริงๆทำแต่แบบ quest หลักมันไม่ได้อะไรจริงๆเราจะไม่เก่งอะพูดอย่างเงี้ยทำได้ทำได้แต่เราจะไม่เก่ง โอเค เห็นไหมวิ่งแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว แต่เมื่อกี้บอกมี true base สินะ มันต้องให้ผมอัพอะไรหรือเปล่าผมต้องดูอีกรอบนะ เออ เนี่ย เพิ่มสล็อตเหรอ อืม เพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้ว ธนูเก็บลูกได้มากกว่าเดิมเก็บ point ไว้ก่อนแล้วกันผมไม่ใช่สายธนูอ่ะจริงๆนี่ผมพูดเรื่องจริงเลยนะแค่สี่นัดนี่ผมว่าสำหรับผมมันก็พอแล้ว เสร็จแน่ครับ เป็นไง เป็นไง อืม เดดฟอร์มอโบนี่ไงเจือนมันเลย ไอ้นั่นตะโกนอะไรของมันยังไม่เห็นผมนะเนี่ย เออ เริ่มละเริ่มละ ต้องต้องจัดละนี่ไง รับ quest ครับอือหือ รู้สึกว่าเหมือนจะเจอของหนักนะเนี่ยสำหรับ quest หลักนี้นะฮะมา อ่าอยู่ดีก็มืดลง เขาไปไหนแล้วเห็นไหมไอ้เพื่อนของนายฮะมันโกหกแล้วก็ขี้ขลาด
It was you threatening his life.
บางทีก็แค่อ่าฮะเสี่ยงชีวิตของเขาอยู่นะอ่าดูรอยเท้า
Let's go find your precious treasure.
โอเคเราไปตามหาสมบัติกันต่อกันแล้วกันนะ อืม ทุกครั้งที่ได้สมบัติมาเราจะเก่งขึ้นฝ่ายกอลัมโอเคตามหากอลัม
The little vermin is not here.
The eagle hunts rabbits from up high,
และนี่ผมต้องสู้กับไอ้ตัวนั่นหรือเปล่าไอ้หมาที่ผมขี่ได้
shall we?
ไม่รู้ไม่สำคัญตอนนี้วิ่งละ จะไม่เสียเวลา โอ้เยี่ยมมากรู้สึก รู้สึกได้เลยว่า เลือกทางได้ชาญฉลาด ฮึบ อ่า โอเค
These towers were not built by the Dark Lord,
ฮึบจึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดสิครับอือ
but to challenge him.
หื
Now only rumors
อนั่นแหละเกาะแล้วก็ไปต่อ
buried in darkness.
เห็นละเห็นทางยาวละไป โอเค ไป ฮึบฮึบฮึบอ่าและ ตามทันละ อืม เห็นกอลัมแล้วไม่ใช่กอลัมหมานี่หว่า แล้วนั่นมีออกตัวใหญ่ด้วยตบกิ้งเลยครับ นี่นี่อะไรอะไรครับอืมป่าเถื่อนมาก เฮ้ เฮ้ เฮ้
A Graug.
อะครั้ง
I need at least twenty men to bring that beast down.
ฉันต้องการอย่างน้อยสิบสองคนที่เอามาสู้กับ มัน
We must find another way.
งั้นเราก็หาทางอื่นเถอะนะ หรือว่าอยากเดี่ยว อยู่เดี่ยวกันเปล่าตัวเอง
Charging for the cave's mouth will only lead us into the Graug's jaws.
เอลช็อต
A well-placed arrow will do the trick here.
อ๋อโอ เค เราต้องล่อไอ้กรันนั่นไปที่ตรงนั้น เล้งโหมด
Impressive, Talion. That should keep the Graug occupied.
ยิงแม่งเลยมันยิงไม่เข้าอ่ะ โอเคบวกไป ช่วยกันสู้น่าจะไหวอยู่ลุยเลย เฮ้ยทำไมมันขึ้นเวลาแล้วเนี่ย ปึ๊บ อะไรเนี่ยมันนับทำไมอ้าวรีเฟลเลยเอาใหม่ฮะ <laughs> ผมคงอ่านไม่ถี่ถ้วนพอ Enter the cave อ๋อมันให้ผมเข้าถ้ำไม่ให้ผมสู้นี่หว่าอยากสู้ก็ไม่ให้สู้เนาะ อืม
The air here is thick in death.
โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะฮะ แต่ตอนขากลับนี่จะกลับยังไงล่ะเนี่ย
Ghouls! Why am I not surprised?
มึงอะไร มึงอะไรพวกมึง พวกมึง ไม่ได้ไปไหนหรอก เหมือนกับว่ามันจะเตือนให้หมอนั้นกลับมาเราต้องค่อยๆไปธนูเหลือนัดเดียวต้องใช้อย่างชาญฉลาดแล้วนะตอนนี้ โอเค
Looks like the Graug won his fight against the Caragors.
กลับมาแล้ว
And now is ready for another.
อืม ถึงแล้วอีกนิดเดียวสองร้อยฟีต
Nightcrawlers, vermin from the depths of the earth.
ช่างมันไม่ต้องสนละเราใกล้ถึงเป้าหมายละ ถึงแล้วฮะ Search area ด้วยวิชน้ามา โอ้โหวิ่งกันเป็นวิ่งอย่างนี้มึงเขาเรียกว่าวิ่งเหรอครับ เอ้ยชุบปึ๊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 บ แต่แต่ความจริงมีเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้น ได้อีกแล้วจ้า ครีมได้เราได้ครีมแล้วโอ้อีกแล้วได้ครีม ครีมนวดผม อ่าเห็นเลยฮะ จับมือหน่อยอ่า shake hand shake hand เรียบร้อยใส่เข้าไป เทเหล็กเหลวลงไป อืมดูจากอันนี้ก็รู้ ว่าไม่ธรรมดาของที่ต้องสร้างมันต้องเป็นของสุดยอด ได้แหวนมาครับกี่วงไม่รู้นี่แหละแล้วก็ตีมันปังเข้าให้ ปังอีกที อ่านี่ผมมาข้างหลังด้วยสายตาแบบเจ้าเล่ห์มีเลสไนอืม แหวนวงนี้ เอาไปให้ ไม่ใช่ <laughs> เอาให้ดูเฉยๆอ่าก็มีแหวนทั้งหมดสร้างขึ้นมาหลายวงนะฮะ แต่ว่าวงนี้พิเศษกว่าใคร มันคือแหวนวงนี้ ก็ไม่ใช่แหวนในเดอะลอร์ดนี่หว่า อ๋อถูกใจ
Only you could accomplish such art, Celebrimbor.
มีแค่นายเท่านั้นที่ทำให้ศิลปะสวยงามขนาดนี้อ้าวอ่านชื่อไม่ทัน เซเดเบียมอเออเนี่ยชื่อไอ้นี่แหละ เริ่มเห็นภาพขึ้นเรื่อยๆอ่าเป็นช่างตีเหล็กที่เก่งกาจที่สุดใน
Second Age.
I remember my name now.
ยุคกลางอ่า ฉันจำชื่อนั้นได้แล้วตอนนี้
I shaped the history of Middle-earth.
อ่า
I crafted the Rings of Power.
ฉันสร้างแหวนแห่งพลังขึ้นมา อืมมันกลับมาแล้วอ่ะ แงะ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 อะไร ต้องหนีออกจากถ้ำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหท่าใหม่เหรอ แบบแซด เออท่าใหม่แบบนี้ชอบไปธนูหมดแล้วต้องเพิ่มเออได้แล้วไป อย่า เฮ้ย โถเอ้ยโถ มันมันมันเร็วมากเออ มีทั้งนี้ก็ไม่บอก วิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งด้วยคน ชุบอย่า อืมแถบแซดไอ้เตะแล้วขอตบหัวหน่อยนะฮึบ ฮึบ โอ้โห ทันไหมเนี่ยมันต้องวิ่งอ้อมฮะมันมีลมอ่ะ อย่าพึ่งครับ ชุบ นี่ นี่ โอเค เอ้ยท่าโอ้ผมว่าเล่นเกมเกมนี้นานๆนี่ต้องจำท่าหน่อยนะเพราะว่าเรามี skill เยอะมากเลยผมจำได้ไม่หมดไงเพราะที่ใช้บ่อยๆก็มีแค่ ตีธรรมดานี่แหละเออ รีบวิ่งสิรออะไรอยู่เออ อีไม่โดนจ้า อ้าวตายเองโคตรโง่เลยเยี่ยมมากครับ ได้ artifact มาได้ท่าใหม่อะไรมันจะแหลมขนาดนี้
I'm the one responsible for all of this. That's why Sauron wants me.
อ่า ทีนี้ฉันก็รู้ว่าทำไมซาวรอนถึงต้องการฉัน ไม่ไม่เจ้านายมันดีแล้วเออ
Shut your insolent mouth!
อ่ะ หุบปากของเจ้าซะ หน่อยเจ้า ranger นะโง่ เขาไม่รู้อะไร กับเจ้านายของฉันเลย
I know of his legend.
ฉันรู้ในตำนานแล้วอ่า
Sauron deceived you into making the rings.
เซารอนบังคับให้นายทำแหวนขึ้นมา เขาทรมานเราทั้งคู่ เออแล้วอีกอันนึงล่ะ เจ้านายทำมานี่ เออมันรู้สึกมันอยากได้แหวนเนาะ
Why would it even matter?
เจ้านายต้องจำได้สิ ใช่ เขาจะต้องจำได้ ไอ้นี่สงสัยมันอยากได้แหวนไง งั้นเราก็จะไปหาสมบัติเพิ่มนะ อ่า ใช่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  นั่นก็จะนำเราไปอีกรอบอะ แต่มันเริ่มโมโหแล้วกอลัม โอเค โอเคฮะสำหรับ part นี้ เราก็พอแค่นี้กันก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวเอาไว้มาต่อกัน part หน้ารับรองว่าสนุกแน่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ